ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 นะครับ เดิมทีตรงนี้ก็จะเป็นคูสระนะครับ ก็จะปลูกกล้วยไว้เป็นแถวนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 เรียงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา เดิมทีก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทีนี้ก็ได้เอารถแบ็คโฮนะครับ มาขุดสระนะครับ ข้างๆนี้เมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ฝนตกมาน้ำก็เต็มสระแล้วนะครับ สระเนี่ยมีความลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 3 เมตร ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณสัก 30-40 เมตรได้นะครับ นี่ครับความยาว ทีนี้วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของกล้วยกันก่อนนะครับ กล้วยน้ำว้า นี่นะครับ น้ำว้า ลูกอาจจะรีบๆหน่อยนะครับ ให้ดูก่อนเนี่ย ลูกมันลีบหน่อย ที่ลูกมันลีบเพราะว่า เวลามันใกล้จะ ออกเครือนะครับ ใกล้ออกเครือหรือว่ามันออกดอกออกปลีแล้วเนี่ย ถ้าเราได้ขุดแยกหน่อกล้วยนะครับ มันจะทำให้ลูกมันอาจจะค่อนข้างลีบนิดนึงนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ทุกต้นเลย ผมจะขุดไปขยายนะครับ ผมเอาไปขยายอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือด้วยความอยากได้ หน่อพันธุ์กล้วยนะครับ เพื่อเอาไปขยายนะครับ ก็เพราะความอยากได้หน่อไปขยายนั่นเองนะครับ นี่มันลีบนะครับ คุณผู้ชมก็ อย่าทำตามนะครับ อย่าทำตาม ก็คือถ้ามันออกดอกแล้วอย่าไปขุดหน่อไปนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับ พอสมมุติว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ย หวีตัวนี้มันแก่แล้วนะครับ พอมันแก่แล้วเราต้องการตัด เอาไปบ่มเอาไว้กินนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือต้นลักษณะแบบนี้จะเหลือต้นนะครับ นี่มาดูตัวนี้ ตัวนี้คือต้นที่ตัดแล้วนะครับ เนี่ย ต้นนี้คือเราตัดไปแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้แบบนี้ไหมนะครับ หรือจะตัดที่โคนต้นเลยนี่ จะตัดทิ้งหรือจะเอาไว้นะครับ ก็มีคนที่เขาไม่เคยปลูกกล้วยเขาก็ถามมาว่าไอ้ต้นที่ออกลูกแล้วจะเอาไว้ให้มันออกลูกอีกได้ไหมนะครับ ก็ตอบว่าเอาไว้ออกลูกอีกไม่ได้นะครับ ก็คือบางคนเขาไม่เคยปลูกเขาก็ไม่รู้นะครับ ว่ากล้วยมันออกต้นหนึ่งมันออกลูกกี่ครั้งนะครับ เราก็ บอกเขาในทางความจริงนะครับ ว่ามันออกครั้งเดียวแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับ คนไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เราไม่ต้องไปว่ากันนะครับ เพราะว่าบางคนเขาไม่เคยปลูกเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับ ว่าผมจะตัดไว้ความสูงประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะครับ นี่ครับ ก็ทำการตัดเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเหลือไว้นะครับ ห่างประมาณ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2 ศอกนะครับ ประมาณ 2 ศอกโดยประมาณ ก็ ตัดความห่างจาก พื้นดินขึ้นมานะครับ ประมาณ 2 ศอก ที่ผมตัดไว้ลักษณะแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อเอาไว้ ให้ต้นแม่ตัวเนี้ยนะครับเขาเอาไว้หล่อเลี้ยง ต้นลูกนะครับ เลี้ยงต้นลูกเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 หน่อนะครับเนี่ยมีอยู่ 2 หน่อ เอาไว้เลี้ยงต้นลูกก่อน นะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยพอนานๆไปเดี๋ยวมันก็จะ เหี่ยวแล้วก็เน่าเปื่อยไปเองนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ ก็คือจะไม่ตัด โคนต้นนะครับ บางคนอาจจะตัดไปที่โคนต้นเพื่อความสวยงามนะครับ แต่สำหรับผมก็จะตัดสูงขึ้นมาหน่อย เพื่อเลี้ยงหน่อลูกนะครับ เอาไว้เลี้ยงหน่อลูกให้เขาเจริญเติบโตนะครับ บางทีมันอาจจะมีหน่อออกมาข้างๆนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวมันจะออกข้างๆนี้ก็มี ทีนี้ ส่วนต้นที่ผมตัดนะครับ ตัวเนี้ย ผมก็จะ โยนลงน้ำนะครับ โยนลงน้ำ เอาไว้ให้ เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยว ให้พวกปลาซิวปลาอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะขุดแยกหน่อนะครับ มาขยายริมนี้อีกหนึ่งแถวนะครับเนี่ยขยายอีกหนึ่งแถว น่าจะขาดอยู่ประมาณสัก 5 หน่อได้นะครับ เดี๋ยวจะมาปลูกแถวนี้ประมาณ 5 หน่อ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ